อันนี้นะคะ พี่บีกับพี่วิวนะคะ ก็มาถึง Toronto กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เรากำลังจะไป ที เอ็ม ยู หรือย่อมาจาก Toronto Metropolitan University ค่ะ
นักเรียนที่ชอบอยู่ในเมืองก็คือพี่แนะนำที่นี่เลยเพราะมันใกล้เมืองมากๆนะคะ
ที่นี่เขาก็มีจุดศูนย์กลางเหมือน Times Square เลยนะคะ เหมือนนิวยอร์ก Times Square
ข้างหลังนี้นะคะที่พี่บีชี้ไป
Yonge Street
เรียกว่า Yonge Street
Yonge Street นะคะ เป็นถนนเส้นหลักในรัฐออนตาริโอนะคะ เขาจะยาวตั้งแต่ Lake Ontario ไปจนถึง Lake Simcoe เลย
ตึกที่ใหญ่ ๆ ตรงนี้นะคะ ดูเหมือนเป็นตึกโรงหนังนะคะ แต่มันก็มีโรงหนังข้างในจริง ๆ แต่จริงๆเขาเป็นตึกของ ที เอ็ม ยู นะคะ ซึ่งเขาให้เหมือนกับ outlet ให้ให้เหมือน commercial provider มาเช่าด้วยนะคะ แต่น้องจะเห็นตึกที่มันมีเห็นว่า ดี เอ็ม ซี ชั้นนั้นจะเป็นชั้นที่ ที เอ็ม ยู เขาเก็บไว้ให้กับนักเรียน Digital Media Zone นะคะ จุดแรกของเราเลยนะคะ Sheldon and Tracy Levy Student Learning Center ตอนแรกข้างนอกมองว่าเป็นห้าง เข้าใจว่าเป็นห้างเพราะว่าอยู่ติดกับห้างเลย แต่จริงๆแล้วพอเข้ามาก็คือเป็น Learning Center ของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็น่าอยู่มากๆค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็น Student Learning Center นะคะ ตอนแรกพี่บีก็เข้าใจว่าเป็นที่เรียนเหมือนมีอาจารย์มาสอนเราแล้วมาใช้เหมือนกับว่าเป็นคลาสเรียนว่างั้นเถอะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ จากชั้นหนึ่งจนถึงชั้นแปดเป็นที่สำหรับนักเรียนเท่านั้นนะคะ คืออย่างชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นที่เรียนหนังสือ แต่แต่มันจะมีความแตกต่างกันอย่าง The Bluff เนี่ยมันก็จะมีเหมือนคล้ายๆมี library ด้วย แล้วก็มีเหมือนเป็นห้อง lab ที่มี ทรี ดี printer ด้วย แล้วก็มีที่ทำกิจกรรมกันเป็นกลุ่ม เหมือนกับทำสตาร์ทอัพ ชั้น beach นี่ก็เป็นที่relax นะคะ เป็นที่นั่งเล่นผ่อนคลาย
ก็คือชั้นนี้นะคะ เป็นที่ที่นักเรียนสามารถขึ้นมาอ่านหนังสือ relax จะเสียงดังยังไงก็ได้
อันนี้ก็คือชั้น Sky ก็คือชั้นนี้ก็เป็นเหมือนที่เรียนน่ะ ถ้าเราเอาแล็ปท็อปมานั่งอ่านหนังสือมาชาร์จแบต มีห้องที่เป็นห้องประชุมสำหรับนักเรียนทำงานกลุ่มนะคะ
เมื่อกี้พี่กับพี่บีก็เข้าไปดูข้างใน library มานะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายก็คือจะมีตั้งแต่ชั้นสองไปจนถึงชั้นสิบซึ่งใหญ่มากเพราะว่าปกติ library เห็นเต็มที่ก็ห้าชั้นเนาะ
อืม
แล้วก็เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่ทุ่มค่ะน้องๆก็สามารถมาอ่านหนังสือได้ตลอดเวลาถ้ามาเรียนที่นี่
เออ จ้ะ แล้วหนังสือที่เนี่ยไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ เขาให้ยืมได้เป็นอีบุ๊กจ้ะ
อันนี้เป็นมุมด้านนอกของ Library นะคะ ซึ่งเขาจะติดกับ Student Center เลย ต่อไปเราจะเข้าไปส่วน Inner Campus ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วน Inner Campus แล้วนะคะ
พี่บีอยู่ข้างหน้านะคะ อาร์ เอ ซี นะคะ แรค นะคะ อันนี้เป็น Recreation and Athlete Center นะคะ เป็นหนึ่งใน สอง อันนะคะ อันนี้ก็จะมีพวก swimming pool แล้วก็จะมีพวกที่แบบว่าเหมือนเป็นสปอร์ตที่ใช้พื้นที่น้อยนะคะ ที่เราอยู่นะคะเป็นส่วนของ quad นะคะ ซึ่งเป็นส่วนของ Inner Campus นะคะ ซึ่งก็จะมีตึกของเขาติดกันหมดเลย
ต่อไปเรากำลังจะไปชมคณะบริหารธุรกิจของที่นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ Ted Rogers School of Management
อันนี้เป็นประตูที่ติดกันกับ train station เลยนะคะ เวลาหน้าหนาวนะคะ นักเรียนไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ นักเรียนสามารถที่จะผ่านประตูนี้แล้วก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านได้เลยค่ะ Standard Station ค่ะ อันนี้นะคะเป็น Career Hub นะคะ เป็นที่ที่เอ่อเขาจะมีเหมือนห้อง interview นะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลนักเรียนในการหางานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น internship นะคะ หรือการหางานแบบเรียนจบนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะอยู่ที่ชั้น แปด นะคะ ตึก Ted Rogers School of Management นะคะ ซึ่งเป็น Business School ของที่ ที เอ็ม ยู ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ Ted Rogers Student Society นะคะ เป็นที่ที่นักเรียนจุดแรกเลย เป็นนักเรียนอินเตอร์นะคะ เราอยากรู้เรื่องอะไร เรามาหาข้อมูลตรงนี้นะคะ ที่เนี่ยเขาเน้นเรื่องการหางานให้นักเรียนนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น facility ที่เวลาที่มีบริษัทนะคะ ที่เข้ามา recruit นักเรียนนะคะ เขาก็จะเข้ามาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ แล้วเขามี boot camp boot camp สำหรับฝึกนักเรียนเขาให้พร้อมสำหรับการออกไปหางานนะคะ ก็จะมีการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นพวกการเขียน ซี วี การสอน extra curricular ต่างๆ ฟรีให้กับนักเรียน นักเรียนจะทราบว่ามีโปรแกรมนี้กันทุกคน เพราะเขาบอกว่าเขาจะออก newsletter ให้ น่าจะส่งไปทางอีเมลให้นักเรียนทราบนะคะ เขามี facility ที่เยอะ คือมีห้องมากมาย
อืม
ค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของการหางานให้นักเรียนนะคะ เขาเน้นเรื่องการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนเพื่อช่วยนักเรียนหางานทำค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาเราเข้าไปชม Lecture Theater นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่นะคะ ส่วนมากก็จะสอนวิชาพื้นฐานที่นักเรียนหลายๆ major เนี่ยจำเป็นต้องเรียน
เขามี สิบสอง โปรแกรมด้วยกันที่เป็นสาขา business พี่ถามว่ามีสาขาไหม สาขาไหนไหม ที่เรียนแล้วจะได้งานง่ายขึ้น เขาบอกในความเป็นจริงแล้วอ่ะเอ่ออย่าง economics ก็ได้ marketing ก็ได้ แต่จริงๆ แล้วเขาบอกว่าคนจบ Master of Commerce ซึ่งเป็นการบริหารธุรกิจอ่ะ จริงๆ chance มันใกล้กันนั่นแหละ ไม่ได้ต่างกันมากหรอก แต่จุดสำคัญคือต้องทำ co-op หรือต้องทำ internship ระหว่างเรียน คนที่ทำ co-op หรือ internship ระหว่างเรียนจะได้งานทำหลังเรียนจบแน่นอน ที เอ็ม ยู นะคะ ก็คือเป็นมหาลัยแรกนะคะ ที่มี Bachelor of Hospitality Management ในแคนาดานะคะ
เป็นที่แรก
เป็นที่แรกแล้วก็ จะมีเอ่อมีการฝึกงาน พัน ชั่วโมงนะคะ เป็นส่วนใน curriculum ด้วย
อืม
หมายความว่าพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยจะได้ทำงานครบ พัน ชั่วโมงแน่นอน
เพราะฉะนั้นใครสนใจเอ่อการท่องเที่ยวและการโรงแรมที่แนะนำให้มาเรียนที่นี่
ต้องมาเรียนที่นี่เลยค่ะ ทั้งมหาวิทยาลัยเนี่ย ปกติเขาจะมีแค่ advising ส่วนกลางให้นะคะ แต่คณะ business เนี่ยเขาจะมีเอ่อโปรแกรม advising ส่วนส่วนของคณะเขาเลยนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถมาคุยกับ advisor ได้นะคะ advisor นะคะก็จะเป็นส่วนของการลงทะเบียนเรียน จะจะลงคอร์สไหน major ไหนนะคะ มีปัญหาอะไรเอ่อการ drop เอ่อการ re-enroll อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับ academic นะคะ เขาจะมากันที่ออฟฟิศนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูจิมนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าใหญ่มาก
อันนี้ Mattoni Athletic Center นะคะ ที เอ็ม ยู เอ่อจิมอันที่ใหญ่กว่านะคะเขามี สอง อันเนาะ อันนี้ใหญ่ที่สุดใช้ฟรีค่ะ มี hockey arena ด้วย จิมที่นี่เขาใหญ่มาก เขามี hockey arena อยู่ในตึกจิมของตัวเอง แล้วก็มีเป็น basketball stadium อยู่ที่นี่นะคะ
เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วง exam นะคะ เขาก็เปลี่ยนสนามฮอกกี้เป็นสนามสอบเลย ฮอกกี้เนี่ยถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติของที่แคนาดาเลยนะคะ
ที่เราจะไปคือ ที เอ็ม ยู ไอ ซี นะคะ ก็คือที่ที่เรียน International College นะคะสำหรับนักเรียนต้องการเข้าปีหนึ่งค่ะ
ที เอ็ม ยู ไอ ซี นะคะ ย่อมาจาก Toronto Metropolitan University International College ซึ่งช่วงที่เราเรียน ที เอ็ม ยู ไอ ซี เขาจะสอนเฉพาะนักศึกษาต่างชาติเท่านั้น ข้อดีของการมาเรียนที่ ที เอ็ม ยู ไอ ซี นะคะ ก็คือเรื่องการรับเข้าเรียนเนี่ยจะง่ายกว่าสมัครตรงกับ ที เอ็ม ยู แล้วก็มี support แก่นักศึกษาต่างชาติเนี่ยเยอะแยะมากเลย เรียนจบแล้วก็สามารถ transfer เข้าต่อปี สอง ที่ ที เอ็ม ยู ได้เลยค่ะ คุณเจสันกำลังจะพาเราเข้าไปดูห้องเรียนนะคะ การเรียนที่ ที เอ็ม ยู ไอ ซี จะมีความเข้มข้นมากนะคะ class size ของเขาคลาสหนึ่งเนี่ยจะไม่เกิน สามสิบ คนต่ออาจารย์หนึ่งท่าน
Hello everyone, I'm Sandra Chen, the Director of Marketing and Recruitment at T M U I C. T M U I C is located at the heart of downtown Toronto, which is a very vibrant city. I look forward to welcome students from Thailand.
Hello, everyone. I'm Oyinda. I'm the Student Success Advisor here at T M U I C. Um, I'm your first point of contact once you get into T M U I C right after orientation. I help you with um, everything that's related to student services. If you're feeling down, you can come and see me. Um, I help you with academics as well. So if you're not sure you're in the right program, I'm the one you come to see. I can direct you to the office where we work out. Um, if you're having some issues with your instructors, you just wanna check your G P A, things like that, anything to really make you feel welcome and make you feel grounded here at T M U I C before you transfer to your second year at T M U, we're here to help. Uh, beside me is my coworker. Um, he can give you some more information about more of the student services we have here at T M U I C.
Yeah, for sure. Hi, everyone. Uh, my name is Josh. I'm the Student Experience Coordinator at T M U I C. So uh, I also will help you out with advising issues, everything that Oyinda mentioned. Um, I am also in charge of student leadership. So if you're looking to get involved on campus, meet some friends, um, organize events, you know, help your peers with study, study tips, um, preparing for exams, we run a lot of different programs that will help you with that. Um, and also I'll be your point of contact when you are eventually going to transfer from T M U I C to T M U. So we can't wait to see you here.
สวัสดีครับ Hello, everyone. My name is Jason Chen. I'm the marketing manager of T M U I C. As you can see here, T M U is a very nice location here in downtown Toronto, and we have students from all over the world. And then we're here ready, uh, to welcome all of our students, especially you. Uh, welcome you. We wish to see you very soon. Uh, welcome as student.
ถ้าน้องๆสนใจเรียนต่อที่ Toronto ก็ติดต่อพวกเรามาได้นะคะ